ระบบจรวดหลายลำกล้อง คืออาวุธที่ออกแบบมาเพื่อชดเชยขีดจำกัดของอาวุธวิถีโค้ง เช่น หากนำระบบจรวดหลายลำกล้อง ไปเปรียบเทียบกับราชาสนามรบอย่างปืนใหญ่ ระบบจรวดหลายลำกล้องจะยิงได้ไกลกว่า มีอัตราการยิงที่สูงกว่า ว่ากันว่าจรวดหลายลำกล้อง ถูกพัฒนาขึ้นตั้งแต่ยุคโบราณอย่างง่ายๆ และถูกพัฒนาเรื่อยมา จากเป็นระบบจรวดไม่นำวิถี สู่การเป็นจรวดหลายลำกล้องนำวิถี จากไม่มีความแม่นยำ สู่การเป็นอาวุธความแม่นยำสูงนำทางด้วย GPS หรือระบบนำร่องเฉื่อย และในปัจจุบัน ระบบจรวดหลายลำกล้อง สามารถติดตั้งหัวรบที่หลากหลาย ตั้งแต่หัวรบปกติไปจนถึงหัวรบนิวเคลียร์ หากพูดถึงระบบจรวดหลายลำกล้อง หลายสื่อก็มักจะชื่นชมและยกย่องให้ระบบ M142 HIMARS ของสหรัฐอเมริกา ให้เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องที่ดีที่สุดในปัจจุบัน มันเป็นระบบจรวดหลายลำกล้องที่ใช้งานจรวดหรือขีปนาวุธได้หลายขนาด และหลายชนิด ทำให้มีระยะยิงตั้งแต่ 15-300 กิโลเมตร และด้วยการนำวิถีด้วยระบบนำร่องเฉื่อยและ GPS ของสหรัฐอเมริกา ทำให้เป็นไปไม่ได้ ที่ระบบ HIMARS จะยิงพลาดเป้า ด้วยประสิทธิภาพและความสามารถที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว ทำให้หลายชาติแสดงความสนใจที่จะจัดหาระบบดังกล่าวจากสหรัฐอเมริกาอย่างมาก แต่มันติดปัญหาอยู่ 2 ประการก็คือ 1. มันเป็นระบบที่มีราคาสูงมาก 2. มันเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงของสหรัฐอเมริกา ผู้พัฒนาและผลิตจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเป็นพิเศษสำหรับการส่งออกระบบดังกล่าว ด้วยปัญหาทั้งสองประการดังกล่าวทำให้หลายชาติเข้าถึงระบบ HIMARS ได้ยากมาก หรือแทบที่จะเป็นไปไม่ได้ที่จะได้ครอบครองมัน ทำให้บางชาติเล็งเห็นโอกาส และต้องการแก้ปัญหาดังกล่าว นั่นก็คืออิสราเอล อิสราเอลได้พัฒนาระบบจรวดหลายลำกล้องคล้ายกับระบบ HIMARS ของสหรัฐอเมริกา แต่ใช้งานจรวดได้หลากหลายรูปแบบมากกว่า ราคาถูกกว่า และนานาชาติสามารถจัดหาได้ง่ายกว่า นั่นก็คือระบบจรวดหลายลำกล้องที่มีชื่อว่า PULS ระบบดังกล่าวถูกพัฒนาขึ้นโดยอิสราเอล โดยพัฒนาให้เป็นระบบแบบ modular ซึ่งหมายความว่าสามารถถอด และเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์ได้ง่าย สามารถทำภารกิจได้หลากหลาย สามารถนำไปติดตั้งบนรถบรรทุกได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกแบบขับเคลื่อน 6 หรือ 8 ล้อ ก็สามารถติดตั้งระบบดังกล่าวได้ ท่อปล่อยจรวดหรือขีปนาวุธของระบบ PULS จะมีลักษณะคล้ายกับฝักจรวด ซึ่งสามารถติดตั้งฝักจรวดดังกล่าวได้หลากหลายรูปแบบ ทำให้ใช้งานได้ทั้งจรวด หรือขีปนาวุธขนาด 122 มิลลิเมตร ไปจนถึงขนาดใหญ่ที่สุด 370 มิลลิเมตร ทำให้มันมีระยะยิงที่หลากหลายมาก ตั้งแต่ 20 ไปจนถึง 300 กิโลเมตร ซึ่งในระยะยิง 300 กิโลเมตร จะต้องทำการยิงด้วยขีปนาวุธ Predator Hawk ขนาด 370 มิลลิเมตร นำวิถีด้วยดาวเทียมและระบบนำร่องเฉื่อย พัฒนาในประเทศอิสราเอล ซึ่งหากต้องการเปลี่ยนขนาดของจรวดหรือขีปนาวุธ จะต้องทำการเปลี่ยนฝักจรวดที่มีการติดตั้งจรวดหรือขีปนาวุธไว้ล่วงหน้า ซึ่งใช้เวลาเปลี่ยนฝักจรวด ไม่เกิน 10 นาที ระบบนี้ผสานรวมระบบ C4I การบัญชาการ การควบคุม การสื่อสาร คอมพิวเตอร์ และข่าวกรองขั้นสูง และสนับสนุนการรบแบบเน้นเครือข่าย ประเมินการรบแบบเรียลไทม์ หากนำระบบ PULS ที่พัฒนาขึ้นโดยอิสราเอล ไปเปรียบเทียบกับระบบ HIMARS ที่พัฒนาขึ้นโดยสหรัฐอเมริกาจะพบว่า ระบบ PULS มีราคาต่อหน่วยที่ถูกกว่า แม้ว่าจะไม่ทราบว่าถูกกว่าขนาดไหน แต่หลายสื่อยืนยันตรงกันว่า ระบบ PULS มีราคาต่อหน่วยถูกกว่า HIMARS อย่างมาก ระบบ PULS มีอัตราการยิงที่เหนือกว่า HIMARS เนื่องจากเมื่อทำการยิงไปแล้ว ระบบ PULS สามารถเปลี่ยนฝักจรวดเพื่อทำการยิงอีกครั้งได้ภายใน 10 นาที จึงยิงต่อเนื่องได้มากกว่า ส่วนความแม่นยำทั้งสองระบบใช้การนำวิถีด้วยดาวเทียมและระบบนำร่องเฉื่อยเหมือนกัน และมีรายงานว่าระบบ PULS จะมีการคลาดเคลื่อนจากเป้าหมายในระยะไม่เกิน 5-10 เมตร จึงถือได้ว่าทั้งสองระบบมีความแม่นยำพอๆกัน สามารถรับข้อมูลการกำหนดเป้าหมายจากโดรนหรือเรดาร์หรือทหารในแนวหน้าก็ได้ จึงเหมาะสำหรับสงครามยุคใหม่อย่างมาก แม่นยำ การใช้งานที่รวดเร็ว และสามารถปรับให้เข้ากับแพลตฟอร์ม และสถานการณ์การรบที่หลากหลาย นานาชาติสามารถเข้าถึงและครอบครองระบบ PULS ได้ง่ายกว่า HIMARS มาก มีผู้ใช้งานทั้งในยุโรป แอฟริกา และอดีตชาติที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของโซเวียต เช่น อาเซอร์ไบจาน เดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์ คาซัคสถาน ลวันดา แต่ที่พิเศษที่สุดก็คือ นอกจากการขายและการส่งออก ทุกท่านรู้หรือไม่ว่า อิสราเอลยินยอมที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้ให้กับต่างชาติอีกด้วย เช่นเมื่อไม่นานมานี้มีรายงานเปิดเผยว่า บริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศอินเดีย ได้ลงนามข้อตกลงร่วมกับ Elbit Systems ของประเทศอิสราเอล ในการถ่ายทอดเทคโนโลยี ในการสร้างระบบจรวดหลายลำกล้อง PULS ในประเทศอินเดีย ซึ่งสามารถส่งเสริมโครงการ Make in India เพิ่มขีดความสามารถในการผลิตในประเทศ และทำให้ประเทศอินเดีย กลายเป็นซัพพลายเออร์ของระบบจรวดหลายลำกล้องที่ใหญ่ที่สุดในโลกในอนาคต นอกจากนั้นอิสราเอลยังได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีระบบจรวดหลายลำกล้อง PULS ให้กับชาติหนึ่ง ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย ซึ่งมีรายงานว่าชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดังกล่าว กำลังพัฒนาต้นแบบระบบจรวดหลายลำกล้องที่ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากอิสราเอลซึ่งมันก็คือการพัฒนาระบบ PULS ในประเทศดังกล่าวนั่นเองซึ่งพวกเขาต้องการให้ระบบจรวดหลายลำกล้องของพวกเขา สามารถทำการยิงจรวดได้ทั้ง จรวดที่นำเข้าจากจีน จรวดที่ผลิตเองในประเทศรวมถึงจรวดที่นำเข้าจากอิสราเอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีรายงานว่าพวกเขาอาจจะพัฒนาระบบดังกล่าวไปจนสุดถึงขนาดที่สามารถยิงขีปนาวุธระยะ300กิโลเมตร Predator Hawk ของอิสราเอลได้ นอกจากระบบจรวดหลายลำกล้องแล้วประเทศดังกล่าวกำลังศึกษาและพัฒนาให้สามารถผลิตชิ้นส่วนรถบรรทุก ที่ทำหน้าที่บรรทุกระบบจรวดหลายลำกล้องดังกล่าวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อลดการนำเข้าชิ้นส่วนจากต่างประเทศซึ่งหากว่าพัฒนาจนสำเร็จมันจะทำให้ประเทศนั้นเปรียบเสมือนกับการมีอำนาจการโจมตีทางอากาศที่เพิ่มมากขึ้นเลยทีเดียวและยังสามารถจัดหาเข้าประจำการได้ในราคาที่ถูกกว่าการจัดหาจากต่างชาติเนื่องจากหลายส่วนสามารถพัฒนาและใช้งานได้เองในประเทศ แต่ในขณะนี้ระบบดังกล่าวยังเป็นเพียงต้นแบบเท่านั้น ขีดความสามารถและความคืบหน้าของโครงการ เรายังคงต้องติดตามต่อไป แล้วทุกท่านคิดว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่อิสราเอลถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ คือประเทศใด